สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะจะมาเปิดไพ่กันนะคะ ว่าคนทั่วไปนะคะ perceive คุณเป็นแบบไหน character ยังไงนะคะ vibe ยังไงนะคะนะ ขอหนึ่งใบอู้ออกมาเป็นสองใบเลย โอเค ได้ไพ่ The Hierophant แล้วได้ไพ่The Magician แสดงว่าเพื่อนๆที่ random มาดูมาเจอคลิปนี้นะคะ แสดงว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ magical นะ พูดยังไงดี เป็นคนที่อาจจะมีมนต์นะคะในตัวคุณเองนะ คุณอาจจะแบบเก่ง หรือคุณอาจจะมีเสน่ห์ลึกลับนะ มีพลังงานลึกลับที่บอกไม่ถูก แล้วก็รู้สึกว่าคุณ powerful นะ ด้วยไพ่แบบ The Hierophant นะ อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าคนทั่วไปเนี่ย เขาอาจจะสามารถ sense อะไรบางอย่างนะคะในตัวเพื่อนๆนะคะ ซึ่งบางทีเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าพลังงานอะไร แต่อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ดูแลปกปักรักษาเรา แล้วอาจจะด้วยแบบความเป็นตัวเราเองนะคะนะ ความเป็นตัวตนของเราจริงๆอย่างเงี้ยด้วยไพ่ The Magician นะ คุณจะต้องเป็นคนเก่งนะคะพี่รู้สึกว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะยกย่องแล้วก็เคารพ แล้วก็รู้สึกว่า put เพื่อนๆไว้แบบไว้ที่สูงอะเราจะพูดยังไงดีไว้ที่สูงก็คือหมายถึงว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเกียรติเนาะในสังคมหรือคนรอบข้างค่อนข้างที่จะ respect คุณเนาะแล้วก็ treat คุณดีนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะบางคนบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับการสอนหรือการแบบ advice การแบบให้คำปรึกษาคนอื่นนะแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่สามารถที่จะให้ direction ที่ถูกต้องกับคนทั่วไปหรือคนรอบข้างนะคะนะดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพี่รู้สึก feel ได้ถึงความเท่นะคะความ cool นะความมั่นใจ ความแบบเป็นคนจริงนะแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถนะคะดังนั้นเนี่ยคุณจะเป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ด้วยคำพูดคนทั่วไปเขาจะรู้สึกว่าคุณมีพลังงานพิเศษ คุณเป็นเหมือนคนที่ถูกกำหนดมาให้ทำอะไรบางอย่าง แล้วก็มันมีความ unique แล้วซึ่งมันอธิบายไม่ได้ แล้วมันเหมือนกับประมาณว่า คนทั่วไปเขา fall เขาแบบ จะพูดยังไงเป็นภาษาไทยเหมือนแบบอินกับเพื่อนๆ โดยแบบว่าหลงเสน่ห์อะไรเงี้ย โดยที่แบบว่าไม่เข้าใจเหมือนกันหรือเพื่อนๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะนะอันนี้คือคนทั่วไปนะคะเขา feel เขามองเห็นนะคะ คุณเป็นแบบนี้เขารู้สึกแบบนี้นะคะนะ